ถ้าใครซื้อพวกเล่นเกม handheld หรือ ROG อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยความจุโรงงานให้มาแค่ 512 กิก เชื่อได้ว่าอยากจะอัปเกรด SSD กันใช่ไหมครับ วันนี้ครับผมมีเจ้าตัว WD Black ครับ SN770M ความจุ2 TB และความจุ1 TB มารีวิวกันบอกเลยนะครับ นี่มันตัวแรงสำหรับเครื่องเล่นเกมโดยเฉพาะเป็นยังไง ไปดูกัน
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับ แน่นอนครับ กระแสของเจ้า ROG Ally เนี่ยยังเรียกได้ว่ายังมาแรงไม่แผ่วกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เจ้าตัว ROG Ally เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า SSD ที่เขาให้มาเนี่ยมันมีความจุแค่ 512 กิก มันไม่เพียงพอนะครับ วันนี้ผมก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้มารีวิวกันนะครับ เป็นตัว WD Black SN 770M NVMe นะครับ เป็น SSD แบบ PCIe Gen 4 มีความแรงสูงถึง 5,150 เมกะไบต์ per sec กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่มันมีขนาดสั้นหรือว่าความยาวของ M.2 เนี่ยเป็นขนาด 2230 นะครับ โดยปกติท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเขาจะมี M.2 ที่มีความยาวขนาด 2280 ขายกันก็คือจะยาวอยู่ประมาณนี้ แต่พอมาเป็นพวกเครื่องเล่นเกมพกพาพวกนี้นะครับ พื้นที่ในการติดตั้ง M.2 อ่ะมันน้อยมากมันสั้นมากนะครับเขาก็เลยทำตัวรุ่นที่มันเป็นเวอร์ชั่นสั้นออกมาก็คือเจ้าตัว 2230 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีทั้งหมด 2 ไซส์ด้วยกัน แล้วก็ทาง WD เนี่ยเขาได้นำเข้ามาขายในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัวความจุ1เทราไบต์ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวความจุ2เทราไบต์นะครับ 512 กิกผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นตัวที่โดนถอดออกมาจากในเครื่องตัวนี้ แล้วก็อัปเกรดใส่เข้าไปนะครับ โดยเจ้าตัว2เทกับ1เทเนี่ยมีความแรงเนี่ยเรียกว่าเท่ากันเลย หน้ากล่องมีเขียนเอาไว้นะครับว่า up to ตัวนี้ 5,150 เมกะไบต์ per sec นะครับ มีการรับประกัน 5 ปีด้วยกันนะครับ ก็จากทาง WD ถ้าเสียเนี่ยก็สามารถส่งเคลมได้เนาะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไม่เสียเวลามากมาย เรามาแกะดูตัว M.2 ตัวนี้กันครับ แกะกล่องเรียบร้อย ฉีกออกมาดูกันครับว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง นี่ อุปกรณ์มาในกล่องไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกครับ ก็ SSD 1 ตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวชุดคู่มือ อุปกรณ์ภายในกล่องนี่แหละครับ จะเป็นตัวคู่มือนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ วิธีการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอยู่แล้ว นี่คือตัว SSD โอ้โห จิ๋วมากนะครับ แต่ว่าความจิ๋วเนี่ยแค่ตัวเท่านี้มันสามารถได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะครับ เพราะว่าทาง WD เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ 2 ความจุด้วยกัน1เทและ2เท ไอตัวนี้ที่ผมแกะกล่องมาเป็นตัว1เท วันนี้ผมขอจิ้มทดสอบตัวเทหนึ่งแล้วกัน เนื่องจากว่า2เทเนี่ยถ้าดู test แล้วมันอาจจะได้ความเร็วสูงเกินขี้โกงเกินไป เอาเทหนึ่งมาลองทดสอบถ้าเทหนึ่งแรงขนาดไหนเนี่ย2เทมันต้องแรงเทียบเท่าหรืออาจจะแรงกว่านิดๆนะครับ โดยตัวด้านหน้าป้าย label ก็จะเป็น WD Black SN 770M นะครับ ความจุ1เทราไบต์ตัวสั้นมากอย่างกับตัวการ์ด Wi-Fi นะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีพวกสกรีน อุปกรณ์เงื่อนไขอะไรต่างๆของเขานี่ก็จะมีอยู่แค่เท่านี้เลยเป็นของทาง Western Digital นะครับเดี๋ยวเรามาลองเสียบกับเครื่อง ROG Ally แล้วลองลง Windows มาลอง test Performance กันดูครับเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มแรกก็ขันน็อตนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยขัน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 ออกให้หมดนะครับเพื่อที่เราจะได้เปิดฝาหลังตัว ROG Ally ออกมานะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยน M.2 ซึ่งเอาจริงๆผมเคยสอนวิธีการแกะวิธีการเปลี่ยนไปแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับขันน็อตออกทั้งหมด6ตัวเอามือดันสลักตามขอบเครื่องนะครับนี่ ดันออกให้หมดครับปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย นี่ครับหลังจากถอดน็อตออกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเปิดเห็นตัวภายในเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยมากที่สุดผมแนะนำว่าให้ถอดตัวสายตัวนี้ออกนะครับโดยการดึงขึ้นมาตรงๆนะครับพอดึงขึ้นมาตรงๆเสร็จปุ๊บจะเป็นการตัดในส่วนของตัวแบตเตอรี่แล้วนะครับวิธีการเปลี่ยน M.2 ของตัว Ally นะครับ แกะตรงนี้ออกมาครับเราจะเจอกับตัว M.2 เดิมๆของเขานะครับขันน็อตออกได้เลยครับ1ตัว แล้วก็ถอดตัวเดิมออกครับ ติดตั้งตัวใหม่เข้าไปซึ่งตัวนี้ที่ผมติดจะเป็นขนาดความจุ1เทราไบต์นะครับเรียบร้อยครับขันน็อตติดกับ เสร็จโคตรง่ายนี่คือการติดตั้ง SSD M.2 ลงเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally แล้วเดี๋ยวเราไปลง Windows แล้ว test กันครับไป่ะ ติดตั้งลง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูในเรื่องของความจุกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวความจุเนี่ยเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ เวลาเราติดตั้งใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะได้อยู่แค่ประมาณ 930 กิกเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ได้ใช้แบบ 1024 กิก 1,000 กิก หรือว่า1เทราไบต์นะครับ อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็ในส่วนของตัวความแรงครับ อันเนี้ยผมแอบ test ก่อนแล้ว แล้วผมก็บอกได้เลยนะครับว่ามันแรงกว่าสเปคที่เขาเคลมเอาไว้ครับ หน้ากล่องเนี่ยเคลมเอาไว้ที่ 5,150 เมกะไบต์ per sec test ออกมาเนี่ยพุ่งไปถึง 5,279 กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ค่า write เนี่ยอันนี้ก็สูงมากๆนะครับ อยู่ที่ 4,961 ด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างสูง และมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมแอบตกใจเหมือนกันนะ คือมันเป็น SSD ที่เล็กมากอ่ะ 2230 Heat Sink ไม่มีที่ระบายความร้อนไม่มีนะครับ แต่ค่าตัว Random 4K ตัวนี้เนี่ยได้สูงถึง 49 นะครับจุด52 แล้วก็ค่า write เนี่ยอยู่ที่ 89.13 ถือว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างดีแล้วก็แรงมากๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมทำการทดสอบเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว AS SSD Benchmark นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่ 1,821 แล้วก็ค่า write เนี่ยอยู่ที่ 2,175 นะครับ สกอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 4,933 ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมเนาะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยในเรื่องของตัว performance ใครที่แบบว่ามีปัญหาพวกเครื่องเล่นเกม handheld เงี้ย มันพื้นที่น้อยจัดไปเลยครับ ตัว WD Black SN 770M ผมว่าแม่งแรงใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาลองในส่วนของการเข้าเกมดูแล้วกัน บางคนแบบว่า SSD ผมเคยไปซื้อของจีนมา มันเข้าเกมแล้วช้ามากอะไรต่างๆนะครับ ลองเปิดเกมดูครับ ผมจะลองเข้าเกม Forza Horizon 5 อันนี้ลองแบบไม่เสียบตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่ามันจะเข้าเกมเร็วแค่ไหน มันจะอืดไหมในตัวของ SSD แต่ผมบอกตรงๆว่า SSD ตัว WD Black เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อเกมเมอร์อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการเข้าเกมอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้าง access ได้ค่อนข้างรวดเร็ว ดูดิ แป๊บเดียวคือมาเลย แป๊บเดียวคือเข้าเกมได้แล้ว พร้อมที่จะเล่นเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหา SSD อีกหนึ่งตัวนะครับ เอามาอัปเกรดเครื่องเล่นเกม Handheld อย่างเช่นตัว ROG Ally ตัวนี้เนี่ย WD Black SN 770M ตัวใหม่จากทาง WD 1 เทก็มี 2 เทก็มี อยากจะได้ตัวไหนจัดกันได้เลยนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมทิ้งให้ description แล้วกันสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ